คุณผู้ชมคะมีรายงานเข้ามานะคะว่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะทางสภ.รัตนาธิเบศร์นะคะคุณอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ค่ะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมไปแจ้งความจับสส.เต้มงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์นะคะในฐานที่ปลอมเอกสารของคุณแม่คุณแตงโมโดยใช้เอกสารเท็จในการเพิกถอนการฟ้องของคุณอัจฉริยะ คุณอัจฉริยะบอกว่าวันนี้ได้รับมอบอำนาจจากแม่คุณแตงโมให้ฟ้องตรงต่อศาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วในข้อหามาตรา 288 และ 290 แต่ทางสส.เต้มงคลกิตติ์มีการใช้เอกสารโดยที่ไม่มีลายเซ็นของคุณแม่ก็เลยจำเป็นต้องแจ้งความเอาผิดตามกฎหมายค่ะคุณอัจฉริยะยังบอกอีกด้วยนะคะว่าก่อนหน้านี้ทางสส.เต้มงคลกิตติ์และตัวคุณอัจฉริยะเองเนี่ยเพิ่งได้รับการแต่งตั้งเข้ามาเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายของคุณแม่คุณแตงโมเพื่อหาหลักฐานและพิสูจน์เรื่องที่คุณแตงโมไม่ได้ตกจากท้ายเรือเพื่อคลายปมคดีของคุณแตงโมหวังพลิกคดีนำไปสู่การฆาตกรรมซึ่งคุณอัจฉริยะบอกว่ารู้อยู่แล้วค่ะว่าสุดท้ายต้องมาถึงวันนี้ก็เตรียมใจเอาไว้แล้วคำถามคือคำว่ามาถึงวันนี้คืออะไรเป็นสัญญาณว่าวงแตกแล้วจริงหรือไม่นะคะไม่ทราบนะคะคุณผู้ชมคะแต่ว่าอีกด้านหนึ่งค่ะคุณเต้มงคลกิตติ์พร้อมกับคุณแม่คุณแตงโมก็ได้ออกมาไลฟ์โชว์เอกสารใบมอบอำนาจฉบับใหม่ที่มอบให้ทีมกฎหมายของคุณมงคลกิตติ์ยื่นฟ้องคนบนเรือมาตรา 290 ข้อหาทำร้ายร่างกายข้อหาเดียวเท่านั้นนะคะคุณมงคลกิตติ์บอกว่าการที่คุณอัจฉริยะ ใช้ใบมอบอำนาจเดิมไปยื่นฟ้องมาตรา 288 และ 289 คดีฆาตกรรมถือว่าใช้เอกสารที่เป็นโมฆะค่ะ และที่ผ่านมาคุณแม่เนี่ยทวงถามเอกสารใบมอบอำนาจนี้คืน 2-3 วันแล้วแต่ไม่ได้คืนแล้วก็พบว่าข้อมูลเนี่ยเอาไปยื่นฟ้องวันนี้จึงเซ็นเอกสารยกเลิกหนังสือมอบอำนาจที่อยู่กับคุณอัจฉริยะแล้วก็เซ็นเอกสารมอบอำนาจใบใหม่ทันทีมอบให้กับคุณมงคลกิตติ์นะวันนี้คุณมงคลกิตติ์ออกมาโต้นะคะด้วยการเอาคุณแม่มาแถลงข่าวด้วยนะคะคุณแม่คุณแตงโมว่ายังไงท่านบอกแต่เพียงสั้นๆนะคะว่าทำแบบนี้แย่มากเลยคุณแม่ทวงขอคืนก็ไม่คืนก็คงจะเป็นการพาดพิงไปถึงคุณอัจฉริยะนั่นแหละนะคะเดี๋ยวตามต่อกันยาวๆคุณผู้ชมคะความเห็นที่ไม่ตรงกันกับสัญญาณว่าวงแตกอย่างที่เขาลือกันมาเนี่ยมันจริงหรือไม่ค่ะ
ครับ